ทำไมคนเกาหลีถึงไปอยู่ที่ไทยกันเยอะนะคะหนึ่งเลยนะคะ เรื่องค่าครองชีพนะคะ ค่าอาหารค่าที่พักอาศัยค่าบริการที่ไทยเนี่ยถูกกว่าเกาหลีแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกษียณแล้วนะคะ เกาหลีเนี่ยเขาจะมีเงินบำนาญเนาะที่แบบว่าอายุเท่าไหร่แล้วเขาก็retire ออกมาเขาจะมีเงินบำนาญให้ทุกเดือนนะคะ ต่อไปเป็นข้อ 2 นะคะ เป็นสภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่นะคะ คือเกาหลีเนี่ยเขาจะมีอากาศหนาวจัดถูกไหมคะ มีร้อนจัด มีหนาว มีหลายฤดูนะคะ แต่เมืองไทยเนี่ยเป็นอากาศอุ่นตลอดทั้งปีนะคะ จะมีเย็นบ้างช่วงเดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมืองอย่างพวกเชียงใหม่พัทยาอะไรพวกเนี้ยจะเป็นที่ที่คนเกาหลีชอบไปอยู่นะคะ เพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เงียบสงบ มีภูเขา มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเป็นข้อ 3 นะคะ การลงทุนธุรกิจนะคะ คนเกาหลีเนี่ยไปเมืองไทยนะคะ แล้วก็จะทำธุรกิจพวกสปา ร้านอาหารเกาหลี แล้วก็โรงเรียนสอนภาษาเกาหลีกันเยอะนะคะ ด้วยความที่สะดวกนะคะ แล้วก็ที่ไทยเนี่ยเป็นระบบเปิดนะคะ คือให้คนต่างชาติเนี่ยสามารถลงทุนได้ในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะพวกเมืองท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นข้อ 4 นะคะ คนไทยเนี่ยเป็นมิตรเข้าถึงง่ายนะคะ วัฒนธรรมที่คนไทยยิ้มแย้ม แล้วก็วัฒนธรรมที่ไม่ต่างกันมากเนี่ย แล้วก็คนไทยเนี่ยชอบคนเกาหลีอยู่แล้วนะคะทำให้เขาสบายใจเมื่อไปอยู่ประเทศไทยนะคะ อย่างน้อยก็ไม่ได้มีการรังเกียจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ ความสะดวกด้านการเดินทางนะคะ จากเกาหลีเนี่ยมาเมืองไทยจากกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่เนี่ยก็จะบินตรงเลยนะคะ ไม่ต้องไปต่อเครื่องหรือว่ารอทรานสิตอะไรนะคะ ต่อไปจะเป็นข้อ 6 นะคะ การใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณนะคะ คนเกาหลีเนี่ยอายุ 50-70 ปีเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะ เลือก retire ที่เมืองไทยนะคะ ใช้วีซ่าประเภท retirement visa นะคะ ซึ่งสามารถอยู่ได้นานแล้วก็ต่ออายุได้ง่ายด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ จะเป็นเรื่องการศึกษาของลูกหลานนะคะ บางคนที่เขาอยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนนานาชาติอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาส่งไปที่อเมริกาหรือว่าอังกฤษอะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายก็จะแพงกว่านะคะ แต่ถ้าส่งลูกมาเรียนที่นานาชาติเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็จะถูกกว่า สภาพแวดล้อมก็ปลอดภัยกว่านะคะ สมัยก่อนนะเขาจะนิยมพาลูกหรือว่าส่งลูกไปเรียนที่ฟิลิปปินส์นะคะ โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์นะคะ แต่หลังๆเนี่ยเขาจะส่งมาที่ไทยกันเยอะนะคะ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยมีโรงเรียนนานาชาติเยอะขึ้นมากเลยนะคะ จะอยู่ไทยหรือเกาหลีนะคะ ก็จัดการการเงินได้ง่ายๆด้วยคอสนะคะ เปิดบัญชีเสมือนเกาหลี ใช้จ่ายได้ทั่วประเทศนะคะ รับเงินสูงสุดเนี่ย2ล้านวอนนะคะ ไม่มีค่าฝากเลยสักบาทเดียวนะคะ คอสทุกการใช้จ่ายนะคะ เริ่มได้ที่นี่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ